สวัสดีครับ วันนี้จะพามาอัปเดตนะครับ <laughs> อัปเดตที่ทำไว้ นี่เลย เจ้า Power Box นี่ ฉบับจิ๋วของเรา นี่ผมไปซื้ออะไรนะ เจ้ามือจับ นี่ มือจับประตูนั่นเองครับ มาใส่เพิ่มเนาะ แล้วก็นี่มาดูข้างหลังเลย ทำกล่องตัวนี้นะครับ เพิ่มขึ้นมาด้วย เพื่อที่จะให้มันถอดได้เนาะ สามารถพกไปนั่นไปนี่ได้ หรือว่าแบบเราไม่สามารถพกเจ้าตัวแผงไปด้วยได้ ก็สามารถถอดเจ้าตัวนี้ออกมาได้นะ นี่ถอด power bank ไปใช้ที่อื่นได้เนาะ แค่นี้เอง แล้วผมตอนนี้นะครับ ผมได้ทำการ ผ่าแผงนะครับ จาก 12 โวลต์นะครับ เป็น 6 โวลต์นะครับ ผ่าครึ่งเลย จะเห็นได้ตรงนี้นะครับ ผมตัด แล้วก็ นำขั้วบวกมาชนขั้วบวกเนาะ แต่ละพาเนลนะครับ ตรงนี้มันจะมี 6 โวลต์เนาะ บวกกับ 6 โวลต์ตรงนี้ ตอนแรกอะมันพ่วงกันอยู่ ก็กลายเป็น 12 แต่ตรงนี้ผมตัดออก แล้วก็มาพ่วงกัน ขนานกัน มันเลยกลายเป็นแผง 6 โวลต์นั่นเอง เพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มีคอมเมนต์ไว้นะครับว่า น่าจะใช้แผง 6 โวลต์ จะได้ไม่ต้องใช้ car charger เนาะ ก็ใช้ได้เลย ก็ชาร์จตรงเลยนะครับ ชาร์จตรงเลยไม่ต้องผ่าน car charger ก็ แผงอยู่ที่ 0.28 แอมป์นะครับ ก็ตอนนี้ก็ลงได้ประมาณ 0.5 กว่าแอมป์นะครับ ก็คือ ชาร์จเร็วขึ้นนั่นเองแหม จำเลย ตอนนี้อยู่ที่ 60% ก็ทิ้งไว้ ชาร์จทิ้งไว้ นี่ เดี๋ยววันนี้ ออก field ด้วยนะ นี่ พาไปออก field ด้วย ว่าจะไปตกปลากับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ก็เลยเอามาตากแดดไปก่อน โอเค เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับว่าติดตามกันนะครับ ว่ามันไปใช้งานได้จริงไหมฮิฮิว ถึงแล้วครับ ถึงที่หมายแล้วครับ นี่วันนี้ มาออก field นะ นี่เลย ตกปลาตกปลา พร้อมกับเจ้า power bank นะครับ หรือว่า power box พลังงานแสงอาทิตย์ของผมที่ผมทำไว้ เมื่อตอนกลางวันครับนึงนะ เมื่อตอนกลางวันมันมีเท่าไหร่วะ กี่เปอร์เซ็นต์เนาะเดี๋ยวดูก่อนนะครับนึงนะ เช็คดูก่อนครับว่า โอ้โห 76% ตากไว้ประมาณสัก2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงเองครับ ก็ ขึ้นมา นี่เอาห้อยไปตรงนี้ นี่นะครับ จะให้ดูยานพาหนะคู่ใจ นี่เลย โอ้โหกล้อง มากับเจ้าเบลอานะ ในตำนาน <laughs> โอเคครับ เดี๋ยววันนี้จะมาลอง ตกเท็กซัสดูนะครับ เหยื่อจิกเท็กซัสเหยื่อยาง กันที่เจ้าบ่อ ข้างๆเนี่ยนะครับ มันมีบ่อของ อ่างเก็บน้ำอะไรสักอย่างแถวๆบ้านนี่แหละครับ ก็เดี๋ยวมาลองกันดูครับ ว่าจะมีตัวไหม พักผ่อนพักผ่อนนะ มาบ้านนอกทั้งทีก็ต้องตกปลา <laughs> โอเค เดี๋ยวไปลุยกันเลย โอ้โห มาแล้วครับ ไม้แรกตัวแรก จิ๋วไปหน่อยนะ กับเจ้านี่เลย โอ้โห เท็กซัสยาง <laughs> เห็นมั้งเนาะ เดี๋ยว ปลดก่อน เฮ้ยผมเคยตกเหยื่อยางนี่ครั้งที่2ในชีวิตเองนะเนี่ย แต่ดูตัวจิ๋วไปหน่อย นี่ <laughs> 2 นิ้วไม่ถึง3 นิ้วนะ โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ยแต่ถ้ามันมีตัวใหญ่กว่านี้นี่มันน่าสนุกแล้วเนี่ย มันก็ตกสนุกดีเหมือนกันผมเหวี่ยงไปประมาณ
Yes.
2-3 ทีเอง แล้วยังไม่เคยรู้ด้วยว่า feeling การกินมันเป็นยังไงด้วยเนี่ย นะ จิ๋วไปหน่อยนะ เดี๋ยวปล่อยไปนะครับ เพราะว่ารอให้น้องๆเขาโตแล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง <laughs> สำเร็จแล้วครับ นี่เลย feeling มาเต็มนะ พักผ่อนตกปลา กับ เบลอาคันเก่า นี่ มาครับ ไหนก็ไหนๆแล้วใช้มันซะหน่อย เราจะหาว่า ทำมาแล้วไม่ได้ใช้ เฮ้ย นี่ถอดไฟออกก่อน เดี๋ยวไฟมันติดด้วย ปึ๊บ กดปึ๊บ ติดไหมวะเนี่ย 76% ครับทำการชาร์จมือถือ เน่าๆของเรา นี่ แน่นอน มีไฟใช้ อย่างแน่นอนพี่น้อง ไปลุย ไปตกปลาต่อ <laughs> เพิ่งได้ตัวแรกอยู่เลยเมื่อกี้ ตัวที่สองยังไม่มานะจ๊ะ ตามชมผลงานครับ เฮ้ย พามาออกฟิล มีไซส์แล้วครับผม โอ้โห กินหมิ่นมากเลย ตอนนี้มีไซส์นะ อาจจะเอากลับบ้าน ฮ่าฮ่ามีไซส์ มีไซส์ สัก3 ขีดได้มั้ง นี่แหละครับ ผลงานของเราวันนี้ แต้มที่2อ้วนท้วนสมบูรณ์นะจ๊ะ เฮ้ย กับนี่เลยครับ เบิร์กเล่ <laughs> เบิร์กเล่ weight 14แต่เอ็นผมใช้8 ปอนด์นะ เข้าท่า เข้าท่า หมายนี้มีตัวอยู่ครับ เมื่อกี้เล็กไปหน่อย อันนี้ใหญ่ขึ้นมาแล้วครับผม เดิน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  เดินมาที่รถ ลองเปลี่ยนมุมไปตีดู เข้าท่าเลย จัดไป โคตรได้ feel เลย นี่ เดี๋ยวเอามาวาง ตรงนี้ นี่เลย เทียบนะ โอ้ มีไซส์ มีไซส์ พอแกงอยู่ครับ พอแกงอยู่ ใช้ได้ ใช้ได้ เดี๋ยวเอากลับบ้าน <laughs> ลุย ถุงก็ไม่ได้เอามา โอ้ ดูสิครับ หาเก็บถุง ตามข้างบ่อ <laughs> เฮ้ย โคตรได้ feel เลยว่ะ กับรถ eBell R คู่ใจ แน่ จริงๆเป็นรถแม่ผมนะครับ ที่ใช้ในข้าราชการครูมาเนิ่นนานกว่า 40 ปีนะครับ ก็ได้ปลดประจำการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เลยมาสู่รุ่นผมแล้ว เฮ้ย เท่มาก นี่ กับ โซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ของเรานะครับ ก็ชาร์จไป ทำงานไป นี่ก็แดดมันไม่มีแล้วแหละ ก็ปล่อยมันชาร์จไปครับ ขออภัยด้วยนะครับผมไม่ได้เอาขาตั้งมา มันเลยต้องมอง อะไรก็ไม่รู้ เอาหายอีก อะไรกันครับเนี่ย เมื่อกี้ก็มีตอดๆนะ แต่ว่า วัดไม่โดน ฟองขึ้นเลย เมื่อกี้กัดนะ ฟองออกเลย แต่วัดไม่โดน ลองปล่อยไปเอ้า เงียบ ลองตีย้ำๆดูครับ ลองเปลี่ยนมุมตีไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ก็น่าตีนะ ไม่รู้ตกได้หรือเปล่า ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวโดนเขาด่าเอา <laughs> ลุยกันเลยลุยกันเลย นี่ เราจะไปมุมนู้น ไป เดินตามกันไปครับ นี่นะ พามาดูทุ่งนา เขียวชอุ่มเชียว บรรยากาศดีใช้ได้เลย โอ้โห นี่ให้ดูทุ่งนาสีเขียวๆ กล้องปรับได้ไหมเนี่ย โอเค นี่เลย ไปครับ ลุยกันดีกว่า เพราะว่า ตอนนี้ก็ เป็นเวลา 17:29 น.แล้วนะครับ หน้าหนาวก็ ค่ำ เร็วนิดนึง นี่มุมนี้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  เดี๋ยวผมขอ หาที่ตั้งกล้องได้ไหม ลองดูเนาะ อาจจะต้องตั้งไว้ตรงนี้ครับ เพราะว่ามันเป็น อะไรอะกระท่อมกลางนาของเขา ผมไม่ได้เอาขาตั้งมานะ
Huh?
โอ้โห เดี๋ยว รู้เห็นกันไหม กินข้างหน้านี่เอง โอ้โห size baby เลยครับ size baby นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม โอ้ ตกตกตก เฮ้ยทุลักทุเล ทุลักทุเล fishing เหลือเกิน ไซส์มันเล็กไปนะเดี๋ยวเราจะปลดแล้วก็ปล่อย กินดีเหมือนกัน วันนี้ แต่ต้องขออนุญาตปล่อยนะครับเพราะว่ามันเล็กไป เล็กเกินไป ตัวเมื่อกี้อ่ะตัวที่สองอ่ะอันนั้นอ่ะใช้ได้เอากลับได้ เปลี่ยนมุมอีกสักหน่อยครับผม ใกล้ละพระอาทิตย์ตกดินละ สาธุ ขอตกปลาหน่อยนะครับ ย้ายมุมย้ายมุม ให้ดูบรรยากาศ โอ้ยข้างบนท้องฟ้าสวยมาก เสียงกบเสียงเขียดก็ร้องกันระงมแล้วนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนมุมแป๊บนึง มามุมเดิมตอนแรกครับ ที่ได้ตัวแรกไป ปลาผมกำลังดิ้นอยู่หน้ารถ <laughs> นี่แต่ตรงนี้มันลกไปหน่อยตีไม่ได้ เอา ปลาดิ้นปลาดิ้นปลาดิ้น เอาครีมเก็บก่อน ครีมก็ครีมอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ค้นเจอมา ก็เอามาด้วย นี่เห็นมีเม็ดๆอยู่หน้านี้นะไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่า ไปดูกัน โอ้โห โอ้โหดูครับ action ขันนะครับ โอ้โห เอาแล้วครับเอาแล้วครับโอ้โห โอ้โห โอ้โห ไม้ทั้งท่อนเลยแม่เจ้า ถ้าเป็นตื่นเต้นไปได้ <laughs> น่าจะต้องตัดแล้วครับคงเป็นเหยื่อสุดท้ายแล้วแหละ ก็เริ่มมืดแล้วครับ นี่ท้องฟ้าก็กำลังสวยตอนเย็น โอเค ติดต่อซะได้ น่าจะต้องตัดครับพี่น้องครับ นี่ก็เดี๋ยวลาภาคสนามไปก่อน เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะมีเมนูอะไรกับเจ้าปลาตัวที่2 number 2 ของเรา โอ้ย โอ้ย เนาะ ติดทำไมเนี่ย เดี๋ยวพามาฟังเสียงเบลเดินหอบนะครับ อ้าวไม่ติดซะเลย อันน่ะอันน่ะ หอบจัด เหมือนจะดับ <laughs> รีบกลับก่อนดีกว่าเดี๋ยวไม่ถึงบ้าน ไปเลย โอ้ ถึงบ้านไหมเนาะ รอดูคันนี้ครับรอดูคันนี้ครับโคตรเท่เลยว่ะ รอดูกันนะครับรอดูนะครับ โอ้ยเฟี้ยว
Oh, Sunday, oh, Monday, oh, Tuesday, oh, Wednesday, oh, Thursday, oh, Friday, Saturday.
Dum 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 da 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 dum dum ba da da dum dum da da dum dum ba dum dum
Oh, Sunday,
da ba da dum dum
oh, Monday,
da ba da dum dum
oh, Tuesday.